กระจอกจัดดิ
ดึงไปดึงไปดึงไป
กระจอกจัดกระจอกจัด
กูเก็บกู
อุ้ยปล่อยดิ
กูเก็บกูเก็บกู
รอก่อนรอก่อนเฮ้ยมึง
ก็รอไหมล่ะมึงก็รอไหมเนี่ย
มึงโฟกัสเพื่อ
ที่กูรอให้มึงชุบ
ขึ้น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 ลงดิลงดิ
เอาดิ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 
เอามา
เอามา
ดูเพื่อนเลยนะ
เอาเพื่อนดิเอาเพื่อนเอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิเห็นเพื่อนไหมเห็นเพื่อนไหมน่ะ
เอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยครับปล่อย
ชุบไปชุบไปชุบไป
ครบหน่อยครบหน่อย
ดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อน
ตัวไหนได้ช่วยตีเลย
กระจอกจัดดิ
ดึงไปดึงไปดึงไป
กระจอกจัดกระจอกจัด
กูเก็บกู
อุ้ยปล่อยดิ
กูเก็บกูเก็บกู
เล่นตรงบ้าน
อะไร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 
เอาเขามึงว่ามึงย้ายไปเล่นบ้านเขา
เล่นบ้านเขาเล่นบ้านเขาเล่นบ้านเขา
จริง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 ไม่ไหวแล้ว กระจอกไอ้เหี้ย
โอ้ยกูมีเยอะแบบนี้มึงเลยไม่ไหวอีกวัน
กระจอกจัด
ไอ้ตาย
ได้เด้งเด้งหน่อยพี่
เด้งหน่อยดิ
ตายไปดิตายไปดิ
แพ้ไม่ต้องแปลกใจ ที่มึงแพ้ไม่ต้องแปลกใจเพราะพวกกูครบไงตัดสิบแปดคนไหนที่
ไอ้นี่โง่จัด
ใจนะมึงมึงโง่ไอ้เหี้ย
ไปเลยเงียบจัดเลยว่ะไอ้สัตว์
เหี้ยกูรอมาทั้งวันก่อนเฮ้ยเล่นมีดดิหลบหลบเล่นมีดดิ
กูมีสิบสี่คนสิบห้าคนนะที่มึงฆ่ากูได้ไอ้ควาย
ที่มันไม่มีปัญญาขึ้นน่ะ
อย่างโง่
ไม่มีปัญญาขึ้นเลย
ปล่อยมีดดิ
ปล่อยเลยศพปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวกูเอาเองปล่อยเลยศพหลังเดี๋ยวกูเอาเองปล่อยเลยกี่ศพเดี๋ยวกูเอาเอง
ยิงมันเนี่ยไม้มันเป็นศพ
เฮ้ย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 
เฮ้ยมึงทำอะไร
ไม่รักเพื่อนเหรอไอ้เหี้ย
มึงทำอะไรเฮ้ย
มึงเอาตัวไปหมด
ไปอุ้มข้างหลังสิ
ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
ก็เหมือนวันแรกไอ้เหี้ย
ตรงรถอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม้แต่มา